สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ไม่เจอกันนานเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราก็จะไปทริปแพร่กันนะครับผมกรุงเทพแพร่แค่ปากซอย ตอนนี้ผมก็เพิ่งออกบ้านครับนัดพี่เกมไว้ห้าโมงตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้ว <laughs> ถุงมือกาดเข่าเตรียมไปนะครับแต่ว่าอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวผมจะขับรถไปหาพี่เกมแล้วก็ค่อยแต่งตัวนะครับยังใส่รองเท้าแตะอยู่เลยทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพี่เกมดีกว่าครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ้านพี่เกมนะครับ ไปกับถูไถไบเวฟนะครับผม <laughs> พี่เกมติดสามกล่องเลยครับ ของเราก็หนึ่งกล่องกับสองใบ หนึ่งกล่องกับสองถุง เปิดแล้วพี่ โอเค เดี๋ยวเดินทางกันนะผม ตอนนี้เราก็กำลังจะไปส่งแม่บ้านถูไถนะผมพี่พี่ลูกตาลนะครับ <laughs> เสียดายนะพี่ลูกตาลไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าติดทำงานนะผม ถูไถไปส่งแม่บ้านส่วนเราไปหาแม่บ้านครับผม <laughs> เป้าหมายหลักผมนี่ เออคือไม่ใช่ไปเที่ยวหรอก <laughs> แค่เธอบอกอยากเจอแพร่ก็แค่ปากซอยใช่ไหมทริปนี้คือ plan is no plan ไปด้วยใจล้วนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับรถผมนี่เพิ่งประกอบเสร็จได้ประมาณวันสองวันเองอาจจะไม่ขับเร็วเพราะว่าเราไปรันอินนะ ตอนนี้เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนหลายๆอย่าง เดี๋ยวพี่ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่อ่างทองนะครับ อันนี้พี่ตีครับ ที่เขาอยู่กลุ่มคลิกด้วยกันนะพอดีเขาอยู่อ่างทองเขาก็เลยมาแวะดักรอนะครับเพื่อจะไปส่งก็อยู่ที่ปั๊มอะไรวะบางจากเหรอ ปั๊มบางจากอ่างทองนะครับแวะเติมน้ำมันนะผม อันนี้พี่ตีนะครับแวะมาส่งเราครับ เพราะคันนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับผม เดี๋ยวเรากลับจากทริปเดี๋ยวต้องต้องมีรีวิวแล้วคันนี้
รถไม่ได้ล้างครับ
<laughs> นี่วัยรุ่นป้ายหน้า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับผม พี่ตีบอกว่ามาคนเดียวมันเปลี่ยว ขากลับ
นครสวรรค์กู
ไม่ได้เตรียมมาเพื่อการนี้
ไม่รู้นะ ไม่ได้คิดล่วงหน้า
มาส่งก็ดีใจแล้วพี่
โห เดือนกว่าแล้วมั้งเนาะ
ไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผม เจอนะพี่ ครับเราก็แยกกับพี่ตีนะครับ หนทางเราอีกอีกยาวไกลนะครับผมนี่เพิ่งประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งมาได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับผม หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้านะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสิงห์บุรี ถิ่นวีรชนคนกล้านะครับผม เดินทางกันต่อครับผม ทุกคนครับน้ำเดินครับผม นี่ขี่มาประมาณสองร้อยโล แช่มาน้ำดันนะผม ก็จอดพักแป๊บเดียวแล้วก็มันก็หายนะ ก็ขี่ช้าๆเอาครับแล้วก็เดี๋ยวไปเติมน้ำ หายไปแล้วเมื่อกี้มันขึ้นเป็นรูป ธงความร้อนแดงๆครับ ตกใจรีบจอดเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ขับมาประมาณสองร้อยสี่สิบกิโล ความร้อนก็หายไปแล้วนะครับเพราะอากาศมันเย็น น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ เลยกันต่อยาวๆครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปั๊มปตท นครสวรรค์นะครับผมซื้อข้าวเซเว่นมากินนะครับ รถก็ ไม่มีอาการเลยนะครับ หลังจากที่พัก น้ำมันดันปุ๊บผมก็รีบจอดเลย แล้วอยู่ๆน้ำมันก็ดูดกลับเข้าไปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ปกติแล้วครับ เดี๋ยวรอดูกันว่า มันจะเป็นอะไรต่อนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขออยาก กินข้าวก่อนนะผม ข้าวเซเว่น โอเคครับทุกคน หลังจากเราพักกินข้าวที่เซเว่นนะครับ ที่ปั๊มปตท เราจะไปที่ ปั๊มพีทีอุตรดิตถ์นะครับผม อีกสองร้อยกว่าโล ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรแล้วนะครับผม โอ้โหอย่างเมื่อยเลย โอ้โห <laughs> ยังไม่ทันได้พักเลย กำลังจะหย่อนขาเลย <laughs> เขียวซะแล้วไปกันต่อครับผม let's go ตอนนี้ความร้อนขึ้นอีกแล้วนะครับผม เราพักสักครู่ เออ
ลองดูน้ำก่อน
ดันนะพี่ นี่ครับน้ำมันดันขึ้นมาเต็มนี่เลย
ดันปะ
ดันนี่
ดันแล้วนี่หว่า นี่ใช่รอยน้ำปะ
น่าจะใช่ครับ ดันออกตรงไหนวะเนี่ย ลงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขับช้าๆนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดมันลื่นทุยถ้าเกิดมันร้อนอีกก็แบบหาที่จอดที่มันมีไฟนะครับตรงนี้มันอันตราย ผมจะขับสักแปดสิบแล้วกัน พี่เกมเร็วขาตั้งขึ้นขาตั้งพี่ขาตั้ง โอเคเราขับไปเรื่อยๆนะครับผม รถเราก็ปกติละความร้อนลงเรียบร้อยเติมน้ำเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวก็ชินนะผม <laughs> น้ำดันไม่เป็นไรอย่าพังก็พอ ทุกคนครับตอนนี้รถผม เพี้ยนไปแล้วดูไมล์นะครับ โอ้โอ้โอ้ หกสิบอยู่ดีๆว่าเป็นร้อยเอาเก้าสิบโอ้แปดสิบอะไรครับเนี่ย โอ้โหขึ้นเป็นร้อยเลย จริงๆเราวิ่งเท่าไหร่อ่ะจริงๆเราวิ่งหกสิบนะ จี พี เอส หกสิบเจ็ด โอ้ตายละ ทุกคนครับตอนนี้เวลาประมาณตีสองครึ่งนะผม เราก็ขับมาสี่ร้อยสามสิบกิโล อีกประมาณสี่สิบสองโลเราจะถึงปั๊ม พี ที ที่อุตรดิตถ์นะผม โอ้ถึงแล้ว โอ้โห รถเพียบเลย โอ้โห ถึงสักที
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วครับผม จัดไข่เจียวสักหน่อย ที่ปั๊มพีจีแม็กแคมป์ครับผม ขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะพักผ่อนแล้วนะครับผม เกมว่าจะกางเก้าอี้ ตรงพัดลมนะเสร็จแล้วก็นอนเตียง มีพัดลมส่วนตัวครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ คงพอเท่านี้ เจอกันใหม่ เช้าวันพรุ่งนี้ครับผม
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน โอ้ เริ่มเดินทางวันที่สองครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อน เติมน้ำมันเรียบร้อยครับผมแปดสิบบาท สำหรับเช้านี้โอเคครับผม อรุณสวัสดิ์อีกครั้งครับทุกคนสวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงสิบสี่นาทีนะครับผม แล้วก็ ออกจากปั๊ม พี ที ที่อุตรดิตถ์นะครับผมเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ บ้านผู้สาว ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดนะฮะ ทุกคนดูหมอกข้างหน้านั่นสิ สวยมาก คนเรากำลังจะเข้าสู่หมอก โอ้โหอย่างเย็นเลย ตอนนี้แบบกลืนน้ำลายหูอื้อตุบตับตุบตับ โอ้ สวยมาก อือหือ หมอกเพียบเลย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแพร่ครับผม ถึงแล้ว โอ้ย ตอนนี้เราก็เข้ามาในโอ้ย หมู่บ้านแล้วนะครับ เสียงท่อผมจะทำเขาตื่นกันหมดไปเลย <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แวะรับผู้สาวมาแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวไหน ขวา เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปหากินข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองแพร่นะครับผมเมืองแพร่น่าอยู่ ประตูสู่ล้านนาเราจะพาเขาไปเที่ยวไหน เจ้าถิ่น
เธอถามเขายังเที่ยวไม่ครบเลย
<laughs> เจ้าถิ่นโอ้โห
แต่ยังไม่เคยไปเลยนะ
อืม
ดอยลิงอ่ะ เขาเรียกที่ไหนนะพระธาตุอินแขวนยังไม่เคยไปเลย
นี่เธอเป็นคนแพร่จริงมั้ยเนี่ย
เออแค่
<laughs>
โอ้ยน้ำมันอยู่ไกลอ่ะถ้ำผานางคอยมันก็เป็นถ้ำเฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวรอบหน้า รอบนี้มาสำรวจเส้นทาง แวบ นี่เราก็มาอยู่ร้าน
ไป
โฮปปาย
พบเนาะ พบไป
อ๋อร้านโฮปปายนะครับ
พบใบ
โฮปบายครับผมสั่งข้าวผัดมันกุ้งมากินนะครับ
ก็เพราะมันสินค้า ก็ใส่รายละเอียด
อันนี้นะครับ
แล้วเธอก็เรื่องราคา
อ่าผัดพริกเผา
อ๋อ ราคานี่คือเราเรากำหนดเองได้
แล้วก็มีขนส่ง
เกกินกะเพรานะครับ
อ๋อ
กินข้าว
กะเพรามันจะเป็นอย่างเงี้ย
กินข้าวกันก่อนครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อ โอเคครับผมหลังจากเรากินข้าวแล้วเราก็มาเติมน้ำมันอีกแล้ว เราจะไปน้ำตก ตาดหมอกนะครับผมเดี๋ยวเราวับไปที่น้ำตกกันเลยดีกว่า หน้าคูหานะครับโอ้โหดูทาง เราจะไม่กิ้งใช่ไหม ค่อยๆลง อือหือ อือหือ สุดยอด อ่า โอ้โหหน้ากลางเต็นท์นอนจริง
บรรยากาศมาก
ลงมาถ่าย ภาพที่สวยงามสองช็อต แลกกับการเดิน โอ้ย เดินดีๆเด้อ
ขึ้นทีนี่หอบเลยเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขานะครับทุกคน หูอื้อหมดแล้ว
เราไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าด้วยนะ
<laughs>
ไม่เคยมาด้วยนะ
ลึกมากเลย พระธาตุอิน อินแขวนหมอกแก้ว
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
มาถอดรองเท้า เปียกเลย <laughs> ชื้นเลย นี่คือพระธาตุอินแขวน ที่เราจะขึ้นเป็นที่สุดท้ายแล้วเราก็จะ น่าจะวนไปที่พัก บอกเลยว่ามาทริปนี้ผม plan is no plan มาก ถ่ายแบบไม่ประติดประต่อกันเลยสักนิด ตอนนี้เราก็ลงกำลังลงจากวัดวัดอะไรนะเธอ
วัดพระธาตุอินแขวน
พระธาตุอินแขวน ปล่อยไหลได้เลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องบิดเลย
อากาศดีมากเลย
เป็นการมาเที่ยวแบบ สามวัน เดินทางมาวันหนึ่งเดินทางกลับวันหนึ่งเที่ยววันหนึ่ง ไปทุกที่ที่มีทาง <laughs> เฮ้ยบิลลี่ <laughs> นอนสับขาด้วย <laughs> กระดิกหางกระดิกหาง นอนนอนสบายเลย โคตรสุด ยังแจม รูปในเฟซป่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย <laughs> ถ่ายทันเปล่า ตอนนี้เราอยู่ตลาดเทศบาลเมืองแพร่นะครับเดี๋ยวเขาเรียกว่าประตูชัยนะครับผม ของกินเยอะเลย ภาษาภาษาเหนือเขาตลาดเขาเรียกว่ากาดนะ
กาด กาดกาดแปลว่าตลาด
กาด กาดแปลว่าตลาด
กาดแปลว่าตลาด
บึมบัมบึมบัม
ตั้งใจอ่ะ
เดินเคบับไปกินนะผม
เลยค่ะของคุณร้อยแปดสิบค่ะหกอันเนาะ
ทุกคนครับเราได้เคบับมากินแล้วหลังจากยืนรอประมาณครึ่งชั่วโมง
โบบะโบบะ
เรากำลังจะไปกินเย็นตาโฟ เราเราจะไปกินเย็นตาโฟที่คิวไม่แพ้กับเคบับเลย
โบบะโบบะ
โบบะโบบะ อะไรโบบะโบบะพี่
ร้านอาหาร
อ๋อ
เยอะแยะมากมาย
ไฟมันขาวนะ ร้านอาหาร
มาต้อง ต้องไปกินนมนมสด
ได้แล้วทุกคน นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เส้นเล็กจ้า
บะหมี่ต้มยำนะผม เย็นตาโฟหมี่ต้มยำเย็นตาโฟ
หิวจนกินน้ำไม่หมดแก้ว
หลังจากที่ถึงที่พักแล้วก็สลบหายไปเลย โผล่มาอีกทีก็ มาหาอะไรกิน ขออนุญาตกินก่อนนะครับผม โอเคครับหลังจากเรากินเย็นตาโฟนะครับผมเราก็ไปส่งผู้สาวกลับบ้านแล้วก็กลับที่พักที่เศร้า สำหรับวันนี้ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้ นะครับสำหรับทริปแพร่ทริปตามหาสาว <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย